สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง YouTube maimai เย้ หัวข้อในวันนี้นะคะก็คือ วิธีการสร้างตารางในเอกสาร บอกเลยว่าง่ายนิดเดียวเองค่ะ เราไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่านะคะ ไปดูกันเลย
เอาละค่ะ เรามาดูวิธีการสร้างตารางง่ายๆกันเลยดีกว่านะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราไปที่เมนู Insert ค่ะ หรือว่าแทรกในภาษาไทยนะคะ มองหา table นะคะ หรือว่าตารางนั่นเอง กดเลยค่ะ เราสามารถสร้างตารางง่ายๆแบบนี้ก็ได้นะคะ เลือก แล้วลองคลิกดู แค่นี้นะคะก็ง่ายมากแล้วนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าใครอยากได้มากกว่านี้นะคะ ก็ไปที่ insert table นะคะ แล้วก็ insert table ตรงนี้นั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะจะปรากฏหน้าต่างขึ้นมาให้เรากำหนดเองเลยนะคะ ว่าคือ number of column แล้วก็ number of row นะคะ column คือแนวตั้งแบบนี้เนาะ ส่วน row คือจะเป็นแนวนอนแบบนี้นะคะ เป็นแถว โอเค มาอยากให้เป็น ห้า คอลัมน์แล้วก็ สิบ row นะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้นั่นเองค่ะ เรามาลองพิมพ์ข้อความกันเลยนะคะ ก็คือ หนึ่ง ลำดับ รายการ รายรับ รายจ่าย คงเหลือ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็แต่งให้ดูน่ารักตะมุตะมินั่นเองค่ะ ใช้ฟอนต์สีดำเป็นโบลนะคะอยู่ตรงกลาง แล้วก็เติมสีให้เขาหน่อย เพื่อนๆนะคะ สามารถใช้เมาส์นะคะ มาวางตรงเส้นนะคะ เพื่อปรับระยะขนาดของเขาแบบนี้ได้เลยนะคะ ต้องเอาเมาส์มาวางนะคะ แล้วก็ให้ขึ้นเป็นลูกศรสองหัวแบบนี้นะคะ ถึงจะขยับได้ อย่างนี้นะคะ หรือถ้ามีการกำหนดมาแล้วนะคะ ให้ลองคุมแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปที่ Layout ตรงนี้นะคะ Height and Width ตรงนี้นะคะ สามารถกำหนดได้เนาะ ว่าจะให้มีช่องว่างขนาดเท่าไหร่ หรือว่าจะให้เขาสูงเท่าไหร่ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยใหม่รู้สึกว่าตรงเนี้ยมันดูไม่ค่อยเรียบร้อยเนาะ มันดูแบบ เอ้ย มันติดข้างบนมาหรือเปล่านะคะ อยากให้มันอยู่ตรงกลางทำยังไง เพื่อนๆสามารถคลุมนะคะ แล้วก็เลือกตรงนี้ได้เลยค่ะ ตรง alignment ตรงนี้นะคะ ให้เลือกเป็นตรง align center เห็นไหมคะ ข้อความก็จะลงมาอยู่ตรงกึ่งกลางของช่องตารางแบบนี้ ทำให้มันดูแบบสวยงามมากขึ้นนะคะ แบบเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นเองนั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะ สำหรับการทำตารางแบบง่ายๆค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ง่ายและสีไม่คิดว่าจะง่ายขนาดนี้ใช่ไหมคะ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ให้ใหม่ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจกัน สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่าง และเดี๋ยวใหม่จะมาตอบแน่นอนค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย